วันนี้วันที่สาม สิงหานะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูตัดปาล์มนะครับ ซีหราดเอลิทนะฮะ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับวลีของบ่าวตาไทยอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนนี้ก็ปลูกเก้าคูณเก้านะฮะ ลูกก็ ประมาณ ห้าหก โลนะฮะปีนี้สามปีกับอีกสามเดือนนะครับ ปลูกพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับปีนี้หกแปด ก็สามปีสามเดือนนะครับ นะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ กำลังจะปลูกปาล์มนะครับก็ติดตามนะฮะติดตามสกลนครพันธุ์ปาล์มอัปเดตการตัดปาล์ม นี่นะซีหราดแท้ๆก็เป็นอย่างนี้ฮะทรงต้นเขาจะสม่ำเสมอนะฮะ รูปทรงเขานะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ มีน้ำขังนะฮะ ตลอดนะครับ เมื่อก่อนก็ เป็นที่ ทำนานะฮะแล้วก็ขังสังเกตพืชที่มันขึ้นนะครับ ต้นบอนเนี่ย นะฮะต้นบอน ต้นบอนนี่เขาจะชอบพื้นที่น้ำขังนะฮะ เวลาน้ำมาแรงๆช่วงฝนอ่ามามันก็จะฝนบาปมามันก็จะท่วมนะฮะท่วม จะให้ดูว่า ซีหราดเอลิท หรือตระกูลซีหราดเนี่ยนอกจากเขาเก่งเรื่อง การทนแล้งแล้ว ที่ชุ่มน้ำแฉะๆอย่างเงี้ย ก็ไม่มีปัญหานะฮะเนี่ย น้ำขังตลอดเลยนะครับเนี่ย เนี่ย น้ำขังเดี๋ยวให้ดูนะฮะเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะฮะนอกจาก แน่นอนเขาเก่งอยู่แล้วเรื่องการทนแล้งนะครับ การทนแล้งเขาเก่ง มากนะฮะ แล้วน้ำเขาก็ชอบด้วยนะฮะ แต่เวลาปลูก เราก็ต้องใช้รถไถนะครับ เวลาปลูกนะครับฟังนะครับ เอฟ ซี การปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สูงที่ต่ำยังไงเราก็จะต้องใช้รถไถผานห้าผานหกนะครับ เป็นแนวร่องอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็ใช้ผานห้าหรือผานหก ไถกบเข้าหากันครับเนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับ แนวร่องปาล์มอย่างเงี้ยแล้วก็ไถ ไปไถก้าไถไปไถมาสักสามรอบนะครับมันก็จะเป็นคูหลังเต่านะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ผานยกล่องนะครับ ใช้ผานพวนนะครับ ผานห้าผานหกนะครับ มันก็จะเป็นคูหลังเต่าแล้วก็ปลูกอย่างนั้นแหละครับ เวลาปลูก เราก็จะไม่ได้ปลูกจน ท่วมดินเดิมของในถุงนะครับ ยังไงก็ต้องให้ดินในถุงเดิมอะ ที่เราแกะถุงออกมาแล้วอะ ให้ลอย มาสักหนึ่งเซนหรือหนึ่งนิ้วก็ได้นะครับ ให้มันมีได้รับอากาศนะครับผม ตัดออกไปเรื่อยก้านอะ ก้านที่มันไม่ได้รับประโยชน์อ่างั้นแหละ ผมไม่ได้ไว้อะไรมากมายนะครับก้านเนี่ยมัน ซ้อนกันเยอะเป็นภาระนะครับ สูตรหลายๆท่านก็อาจจะ ไปตัดทีอายุสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมผมตัดตั้งแต่สองปีกว่านะครับมัน ถ้ามันไม่ได้มีประโยชน์นะฮะ ก้านมันอะ จะเก็บไว้ทำไมนะครับ เราก็เอาออก เอาออกก็เนี่ย ก้านมันไม่ยาวแล้วก็วางไว้อย่างนี้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็จะ คุมหญ้าเรา เราก็จะเน่าเปื่อยไปนะครับ อันนี้สามปีสามเดือนครับอันนี้แล้วก็จะมีต้นสูงๆนะ ผมไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับของ ข้างๆสวนกันนะครับ เขาปลูกมาสิบกว่าปีแล้วครับ นะก็ได้ขายตลอดครับไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ อย่าลืมนะครับปลูกปาล์มทั้งทีต้องได้พันธุ์แท้นะครับ ถ้าปลูกปาล์มไม่ได้พันธุ์แท้แล้วก็ เสียใจไปหลายสิบปีนะฮะ ลูกนี้ก็น่าจะห้าโลได้ครับประมาณนั้น หนักครับปาล์ม อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาดูนะติดภารกิจให้ ลูกน้องใส่ปุ๋ยนะฮะ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ สองกระสอบผสมกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับเนี่ย ยังไม่ละลายนะครับศูนย์ศูนย์หกศูนย์เม็ดแดงๆเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับ ยังไม่ละลายนะฮะ เนี่ย เม็ดแดงๆนี่คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์ฮะ ไม่ตายตัวนะฮะสูตรปุ๋ยเนี่ย ขอให้มี เอ็น พี เค นะเน้นเน้นเน้นตัว N แล้วกันนะข้างหน้านะ P น้อยๆหรือไม่ใส่เลย ก็ได้นะครับถ้ามีอินทรีย์วัตถุอย่างผมเยอะๆเงี้ยดูขี้แกบกองขี้แกบขี้ขี้ขี้ไก่แกบไม่ใช่ขี้แกบ แล้วก็เยอะแยะนะฮะอินทรีย์วัตถุที่ มัน ที่ผมใส่ไปนะฮะนะครับปาล์ม ตอนนี้ผมใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบเพราะว่า ปลายฝนแล้วนะผมก็จะให้เขาแบบ ลูกมันเต่งตึงหน่อย มันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะฮะปลูกปาล์มเนี่ยใส่ไปเถอะ เอ็น ซี วัตถุแล้วก็ให้เน้นนะฮะให้เน้นตัว N นะฮะหรือไนโตรเจนเยอะๆนะฮะ ที่ผมใช้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเพราะว่ามัน ผมได้กำไรจาก หมายถึงว่าธาตุอาหารผมได้กำไรธาตุอาหารในตัวยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ราคาห้าร้อยบาทเองนะครับ นะฮะ ไม่ได้แพงอะไรนะครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าร้อยบาทเองนะครับ ก็แล้วมันจะมีกำไรก็คือมีตัวเพิ่มมาคือตัว S นะหรือกำมะถันอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนั้นแหละฮะ ของดีเลยนะครับ กำมะถันเนี่ย กำมะถันนี่สุดยอดของ ธาตุอาหารอย่างหนึ่งนะฮะเราได้มา ของแถมนะฮะจากตัวยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะฮะ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันละลายช้านะฮะมันเลยมันไม่ระเหยไปในอากาศนะครับ เนี่ยสังเกตว่าผม หญ้าเยอะเขาจะจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับอินทรีย์วัตถุจะเยอะนะฮะ นั่นกองขี้ไก่แกบนะครับ นะฮะ ก็ดึงออกมาด้วยนะครับตัวเถาวัลย์เนี่ยมันก็จะเป็น ปัญหานะครับมันจะไปกดยอดมันนะครับ น้องๆต้องดึงเถาวัลย์ออกมาด้วยนะครับ โอ้มีสายเข้า เอฟ ซี นะฮะโทรมาเดี๋ยว เดี๋ยวโทรกลับนะครับ ตัวนี้ก็จองเข้ามาได้นะครับ พันธุ์แท้แน่นอนฮะปลูกปาล์มทั้งทีต้องได้พันธุ์แท้นะฮะถ้าได้พันธุ์ปลอมจะเสียใจไปตลอดชีวิตนะครับ นี่ฮะ ก็ทลายก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วฮะ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆทลายมันก็จะเล็กกว่านี้นะฮะ สุกแดงนะครับพันธุ์เนี้ยประมาณนี้เลยนะครับ ดูดูตรงโน้นนะฮะ ก้านที่ไม่ไม่มีประโยชน์ก็ สับออกเลยนะครับ เราไม่ได้ ซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สังเคราะห์แสงเราเราจะเก็บไว้เป็นภาระทำไมนะ นี่นะ เนี่ยมีเหล็กเกาะนะฮะ เนี่ยนะฮะ มีดนี่ก็ inbox หรือโทรมาถามได้นะครับ คมมากแล้วก็ไอ้คมเนี่ยคม ปกติแหละแต่ที่สำคัญอ่ะคือมัน รับครั้งเดียวฮะ จนเสร็จงาน มัน มันทนทานในเรื่องคมมัน สั่งจากมาเลตาต้นโพหรืออะไรสักอย่างสั่งที่ Lazada ดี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 มาก มีดดีมากนะฮะ นี่ปลูกเก้าคูณเก้านะครับดูใบฮะ ปลูกปาล์มนะครับเคล็ดลับนิดเดียวนะฮะเลี้ยงใบให้เขียวนะฮะ แล้วก็ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยอินทรีย์นะฮะใส่ ให้มันสมดุลกันนะฮะ ครึ่งครึ่งอ่ะคนละครึ่งทางนะฮะถ้าปุ๋ยโตแล้วไอ้ถ้าปาล์มโตแล้วอ่ะปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีอ่ะอย่างละครึ่ง อย่างละครึ่งไม่ได้หมายความว่าปุ๋ยคอก สิบกิโลแล้วก็ปุ๋ยเคมีสิบกิโลนั่นไม่ใช่นะครับหมายถึงว่า เอ่อ ให้มันสมดุลในความรู้สึกเราแล้วกันเนาะ สมมุติว่าเราใส่ครึ่งของผมนะผมสมมติว่าเราใส่ เคล็ดลับง่ายๆก็คือใส่ปุ๋ยคอก ปีละ หนึ่งถึงสองกระสอบก็ได้อะ หนึ่งถึงสองกระสอบนะสองกระสอบได้ยิ่งดีสามกระสอบยิ่งดีขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายนะขี้แพะ นะครับแต่ปุ๋ยเคมีนะใส่ไปตามตามปีนะฮะ ใส่ไปตามปี ปีแรกก็ใส่หนึ่งกิโลปีสองใส่สองกิโลปีสามใส่สามกิโลต่อต้นต่อปีนะ ปีสี่สี่กิโลปีห้าห้ากิโลปีหกหกกิโลปีเจ็ดเจ็ดกิโลปีแปดแปดกิโลปีเก้าเก้ากิโลใส่ไปอย่างนี้นะครับปุ๋ยเคมี ปุ๋ยคอกก็ ก็อย่าให้ต่ำกว่า ต้นละ เอ้ยเออต้นละหนึ่งกระสอบกระสอบอาหารสัตว์นะฮะ ต่อปีแล้วกันถ้าเป็นไม่ได้ สองกระสอบกำลังดีนะฮะ มันก็จะสะสมอยู่งั้นนะ ใส่ปีแรกมันก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ต้นสูงๆทางโน้นไม่ใช่ของผมนะของ ที่ติดกันฮะ นะฮะ ไม่รู้พันธุ์อะไร แต่เนี่ยซีหราดเอลิทเลยนะครับมีสวนยางนะฮะสวนยางอายุยี่สิบเอ็ดปี สวนยางก็เขียวขจีเลยนะฮะ ดูดิ ไม่ค่อยได้กรีดหรอกครับ มันหันเหมาปาล์มแล้วครับเพราะว่ายางพาราเนี่ยมัน ถ้าฝนตกเราก็ไม่ได้กรีดนะครับ มันลำบากตรงนี้แหละครับ ลำบากตรงนี้เลย ตอนนี้ปีนี้ฝนมหาศาลเลยนะฮะ นี่นะฮะ ปีหน้ามันก็จะลูกโตกว่านี้เยอะนะฮะ หนักมาก ก็ประมาณสักห้าโลได้ ห้าหกโลนะครับทลายปีหน้าก็จะเป็น ห้าถึงสิบโลอะไรอย่างเงี้ยครับ เจ็ดโลแปดโลอะฮะ สังเกตว่ายอดมันจะสูงขึ้นมามากยาวขึ้นกว่าเดิมมากฮะ เห็นไหมเพราะว่ามันก็จะขยายต้นมันจะโตขึ้นนะ แล้วลูกก็จะโต ถ้าก้านมันยาวขึ้นมาลูกก็จะโตแน่นอนว่าพันธุ์ซีหราดเอลิทเนี่ยเป็นพันธุ์ดกนะฮะ เป็นลูกขนาดกลางนะครับ แต่ได้ดกมาทดแทนนะน้ำหนักต่อไร่ต่อปีก็พอๆกับพันธุ์แท้พันธุ์อื่นนั่นแหละครับ แต่ความพิเศษของเขาคือโคนเขาจะใหญ่ ทำให้เก็บน้ำแล้วก็ทนแล้งในหน้าแล้งนะฮะคือเก็บน้ำโคนใหญ่นี่คือเขาเก็บน้ำดีนะโดยหลักการ เนี่ย ประมาณเฉลี่ย ห้าหก โล ลูกหนึ่ง นะครับ เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว ปีหน้าก็ใหญ่กว่านี้ฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ให้กำลังใจนะครับ ก็คนที่ดูข่าวเพื่อนๆทหารที่ออกรบพี่ๆน้องๆก็ให้กำลังใจกันนะครับยังไงก็ รั้วของชาติก็สำคัญที่สุดแล้วนะครับ ติดตามข่าวกันตลอดนะฮะบางทีก็ ก็นะติด หลายๆท่านก็ ก็เกิดความเห็นอกเห็นใจกันนะครับ ก็ นั่นแหละครับคุยขอให้ เคลียร์กันให้ได้นะครับ สงครามรบกันยังไงก็ต้องเพื่อนเพื่อนบ้านเหมือนกันนะครับ ก็ต้องคุยกันตกลงกันให้ได้ ประชาชนอยู่ใกล้ก็ลำบากนะครับ สงสารคนที่อพยพหลายแสนคน แต่แต่ก็ขอให้ไม่เกิดสงครามอีกขอให้คุยกันได้นะครับ สงครามสาดน้ำใส่กันก็เปียกกันทั้งคู่ครับ คุยกันนะฮะ แต่ยังไงก็ เอฟ สิบหก ก็ หรือกิฟเฟนก็ขออีกสองฝูงนะฮะ สิบสองลำ หรือยี่สิบสี่ลำเลยนะครับ สองสามปีข้างหน้าเนี่ยขอไม่เยอะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ